วันนี้ผมจะพาไปตลาดนัดคลองถมอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับ ตลาดจะมีทุกวันพุธนะครับ ตั้งแต่บ่ายสองจนถึงหนึ่งทุ่ม ใครสายตลาดนัดหาของกินของใช้ เสื้อผ้ามีทั้งมือหนึ่งและมือสอง และของเก่าที่ตลาดนัดคลองถมหันคามีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ ของกินมีทั้งของสดและสำเร็จรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ ผักผลไม้มีทุกรูปแบบเลยนะครับ ขนมนมเนยมีให้เลือกซื้อเลือกช็อปกันได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ราคาค่อนข้างถูกนะครับ ไม่แพงเลยตลาดนัดคลองถมอำเภอหันคานะครับ มาต่อกันด้วยโซนมือสองนะครับ มีอุปกรณ์เครื่องมือช่างเยอะแยะเลยนะครับ ถูกใจสายอุปกรณ์แน่นอนครับ หรือจะเป็นปลาสวยงามที่นี่ก็มีขายนะครับ หนังสือเก่าหนังสือหายากที่นี่ก็มีนะครับ มาต่อกันด้วยเสื้อผ้ามือสองนะครับ ถือว่าราคาดีมากๆเลยครับ กระเป๋ารองเท้าก็มีให้เลือกกันเป็นกองๆเลยนะครับ ข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีทุกรูปแบบเลยนะครับ ตั้งแต่มือหนึ่งยันมือสองเลยนะครับ ของเก่าของหายากของสะสมก็มีนะครับ โมเดลตุ๊กตาก็มีเพียบเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ตลาดนัดคลองถมอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท เพื่อนๆชาวชัยนาทคนไหนที่กำลังมองหาตลาดนัดคลองถมที่ครบจบในที่เดียวแนะนำที่นี่เลยนะครับตลาด